กำลังจะไปเก็บเห็ดที่ฝรั่งเศสนะทุกคน เบิ่งวิวสวยบ่จ้า ข้างนอก ข้างหน้าเป็นภูเขาเลยจ้าพี่น้อง ใบไม้แดงๆ สวยๆ เลย สวัสดีพี่น้อง วันนี้เราจะมากันที่ฝรั่งเศสนะ เรามาขับรถกัน จะมาหาเห็ด มาขึ้นเขาพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า คุณพี่กัลยาขับรถอยู่ข้างหลังนะ มองบ่เห็นหรอกพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมาดูกันวันนี้อากาศแดดๆ ฝนๆ มืดๆ นะพี่น้องนะ ใบไม้กำลังแดงสวยๆ ไปเบิ่งกันเบิ่งจ้าพี่น้องจ๋าว่าวันนี้เราจะได้เห็ดอะไรยังไง ไปขึ้นเขากันพี่น้องจ๋า ไป
พี่น้อง มื้อนี้ทางอิสานวีซ่ากับคุณพี่กัลยาทีมงานของเราพี่น้องจ๋า แขกรับเชิญเนาะ จะพาพี่น้องผ่านทะลุไปทางแคบที่จะผ่านมาทางเยอรมันพี่น้องจ๋า แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้แวะที่เยอรมัน เราจะขับรถเรื่อยๆ ลงไปทางใต้พี่น้องจ๋า จนถึงที่เขาพูดภาษาฝรั่งเศส แล้วก็เลยไปที่ฝรั่งเศส แต่ก่อนจะไปเนี่ย ดูเห็ดเนี่ย มาดูข้างทางว่าสวยงามแค่ไหนพี่น้องจ๋า สวยงามจริงๆ จ้ะ
ใบไม้สวยมากทุกคน สีแดงๆ เห็นไหม งามหลายพี่น้อง ต้นไม้แดงเป็นภูเขาเลย
สังเกตดูเดือนนี้เป็นเดือนที่ใบไม้กำลังร่วงพี่น้องจ๋า จะแดงเต็มป่าเต็มเขาจังซี่ รู้สึกว่าสวยงามแปลกตาต่างจากบ้านเรานะพี่น้องเนาะ แล้วก็ต้นไม้ต้นหญ้าเพิ่นก็เขียว มันก็เลยว่ามีความสะท้อนแสงขึ้นมานะพี่น้องเนาะ ก็อย่างที่บอกเดือนนี้เป็นเดือนที่เบลเยียมกำลังสั่งปิดล็อกดาวน์อีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ ไผที่อยู่เบลเยียมก็ระมัดระวังตัวเนาะพี่น้องจ๋า แต่ว่าเรายังเดินทางได้ แต่ว่าต้องเป็นสิ่งที่มีความปลอดภัย แล้วก็มีความป้องกันตัวให้เยอะๆ พี่น้องจ๋า เราก็พามาเบิ่งในคลิปนี้จะพามาเบิ่ง ก็จะเห็นบ้านคนพี่น้องจ๋า นี่ก็คือบ้านอยู่บนหุบเขานะพี่น้องเนาะ ก็เดินทางไปเรื่อยๆ ก็ขับรถดูวิวก็สนุกสนาน นี่พี่น้อง เรากำลังจะข้ามมาที่เยอรมัน ก็จะทำให้เราเห็นว่ามันเป็นหุบเขาเป็นเนินขึ้นมาแบบนี้ ก็เรียกได้ว่าสวยงามอีหลีพี่น้อง ก็จะเริ่มเข้ามาในเมืองต่างๆ ส่วนมากเมืองแถวๆ นี้จะเป็นเมืองอยู่ในหุบเขา จะเห็นเป็นลาดสูงลาดต่ำอย่างที่เห็นนะเด้อพี่น้องเด้อ
ว้าว บ้านคนสวยจังเลย ดูสิ มีตึกข้างล่างด้วย
มันเป็นความสวยงามที่ฝรั่งไม่เข้าใจเราพี่น้องจ๋า เราเห็นหญ้าเขียวๆ แล้วก็ต้นไม้แดงๆ แบบนี้มันพิเศษสำหรับข่อย มันเป็นเหมือนกับตอนที่สมัยเป็นเด็กที่เรียนหนังสือ ป.1 ป.2 แล้วเห็นภาพดอกไม้สวยๆ แบบนี้นะพี่น้องเนาะ
ว้าว สวยมากเลยทุกคน เห็ด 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 งามจังซี่ก็สิมีแต่เห็ดเลยนี่พี่น้องจ๋า โอ้ย งามแท้ Oh, this one, remember. ตอนนี้เรากำลังมาถึงหุบเขาแล้ว ดูภูเขาเป็นชั้นๆ สวยมาก ใบไม้กำลังแดงทุกคน หูก็เริ่มอื้อแล้ว มันขึ้นลงเขาพี่น้อง ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะ กำลังขึ้น ใบไม้แดงๆ ข้างล่างเต็มเต็มไปหมดเลยพี่น้อง ใบไม้กำลังงามสวยหลายพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเป็นยังไงบ้างบรรยากาศ เดี๋ยวทักทายกับพี่กัลยาก่อนนะ เดี๋ยวลงรถ ถึงแล้วจ้า ป่าเห็ดของเรา นี่ใต้ต้นไม้มีแต่เห็ดจ้ะ
พี่น้อง ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเริ่มเข้ามาที่ป่าที่เป็นที่เราจะไปหาเห็ดกันพี่น้องจ๋า เราจะขับรถเลาะเลียบไล่ไปตามหุบเขาต่างๆ พี่น้องจ๋า แล้วก็ถือว่าเป็นการขับรถแล้วก็เบิ่งวิวไปนำ เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากทีเดียวพี่น้อง เห็นแค่ป่าบนเขาสูงๆ แล้วก็ต้นไม้ตามไหล่ทางเนี่ยเหมือนกับไฟไหม้เลยพี่น้องจ๋า แต่ว่าก็สวยงามพี่น้องจ๋า อยากจะให้อีพ่ออีแม่อยู่บ้าน คนอยู่บ้านพี่น้องทุกท่านมาเห็นมาเบิ่งนำกันพี่น้องจ๋า ถ้าดูดีๆ สอดส่ายสายตาเข้าไปใต้ต้นไม้เนี่ยพี่น้อง จะเห็นเห็ดตั้งโคโลเคเลพี่น้องจ๋า คุณพี่กัลยาก็กรี๊ดกร๊าดสุดฤทธิ์จนว่าสามี <laughs> มองเคืองๆ แต่ว่าเราคนบ้านนอกพี่น้องจ๋า เราที่บ้านเราบ่เคยมีแบบนี้เนาะ ก็เลยตื่นเต้นเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็เริ่มจะเข้ามาในแหล่งชุมชนที่อยู่ในป่าแล้วพี่น้องจ๋า จะเป็นเมืองที่อยู่ในป่า ไปดูกันว่าเป็นอย่างไรเด้อพี่น้องเด้อ
เต็มป่าเลยพี่น้อง มีแต่เห็ดเด้อบาดทีนี้ เจ้าช่วยกล้วยทอด แดงไปทั้งป่าเลย สีเหลือง ดูสิ สวยงามอร่ามตา
รู้สึกว่าตอนนี้ขับรถมาเรื่อยๆ ริมเขามาเรื่อยๆพี่น้องจ๋าก็เห็นลำธารพี่น้องเนาะก็บอกพ่อใหญ่วิมว่าขอจอดเบิ่ง ลำธารเพราะว่าตอนนี้ก็ไปดูลำธารด้วยแล้วก็จะไปดูเห็ดด้วยนะพี่น้องว่าจะมีหรือเปล่าแล้วก็จะไปเห็นที่เขาเป็นอะไรนะพี่น้องเขาเล่นเรือเล่นอะไรกันติดตามกันในช่วงปลายๆคลิปนี้ก็คือบรรยากาศภายในเมืองหุบเขานี่พี่น้องเนาะก็จะมีต้นไม้แดงๆที่สวยแบบนี้นะพี่น้องนะไปดูลำธารพี่น้องสวยงามมากเลยไปตกปลาได้ด้วยนะพี่น้องเด้อไปดูกันจ้ะ
บ้านเมืองท่ามกลางหุบเขา ทางไปไม่อยู่ ป่าเป็นสีแดงหมดแล้วทุกคนดูภูเขาสิ มีแม่น้ำด้วย อุ้ยแม่น้ำใหญ่ลำธาร เรามาถึงตรงไหนก็ไม่รู้ มันจะมี ภูเขาใหญ่มากเอ้ยไม่ใช่ อะไรนะ สะพาน ว้าวพี่น้องล่ม สะพานใหญ่หลายพี่น้องจ๋าเราอยู่ใต้หุบเขา ดูหุบเขาข้างหลังอุ้ยมีแม่น้ำด้วยไปดูแม่น้ำกัน ตอนนี้เราพามาดูอุ้ยแม่น้ำมาตกปลาแซลมอนคงจะเยอะเนาะ น้อง สวยมากเลยดูสิ พี่น้องจ๋าดูแม่น้ำตื้นๆนะ ถ้าตกปลาคงจะสุดยอดเลยดู สีแดง ป๊าดก็ใหญ่แท้ พี่น้องจ๋าใหญ่หลายจ้ะ ใหญ่มาก โว้ว น้ำใสๆ ทางลงไปดูน้ำ ไหลดีกว่ามันจะสวยหรือเปล่า มีดอกไม้ด้วย สวยงามอร่ามตา นี่ทุกคน มาตกปลากันเถอะ สวยๆเลย ดูแม่น้ำดิ นางงามมาแล้ว โอ้นะ สะพานใหญ่จังเลยเนาะเป็นเหมือนป้ายลูกเสือเลยข้างบน เจ๊มาตกปลา มาตกปลาเจ๊พี่น้อง มาตกปลาเด้อ ปลาแซลมอน ปลาเทราต์เนาะ โอ้ย ลื่นมากเลยหินเนี่ย โอ้ย หน่อยพายเฮือคายัก ไปได้บ่นั่น เอา เอา มันคาโคก มันขึ้นโคก ไปบ่ได้เด้อนั่นน่ะ ขึ้นหมดละ ตัวนี้ไปบ่ได้พี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง ปลาแซลมอนคงจะเยอะนะทุกคน ไปบ่ได้พี่น้อง พี่น้องเอ๋ย มันไปบ่ได้ มันตื้น เด็กน้อยไปได้ก่อนหลัง เด็กน้อยมันบ่หนัก คนเฒ่า คนเฒ่านี่อ้วน โอ้ย คนเฒ่านี่อ้วน มันก็เลยแบบว่า ท้องก็เลยติด เลยไปบ่ได้พี่น้อง ก็อยากหัวอยู่ พากันติดแงกเลย <laughs> ไปได้แล้ว เย้ เด็กน้อยไปได้แล้ว มันบ่หนักพี่น้อง เหลือแต่คนเฒ่า คนเฒ่าหนักบ่ไป พุ้นนะพี่น้อง พี่น้อง นี่คือวิว เห็นไกลๆ นั่นก็คือทางรถไฟที่เราจอดรถไว้นะ พี่น้องจ๋า นี่ก็คือวิว เหมือนสวิตเซอร์แลนด์ไหม ดูสิ ข้างบนยอดเขามันจะมีอะไรนะ หมอกปกคลุมพี่น้องจ๋า สวยบ่ พี่น้อง สวยบ่จ้า ยอดเขา เนี่ย ตรงที่เราจอดรถไว้นะ ค่อยเดินขึ้นบนเขานะเนี่ยพี่น้อง พี่กัลยาหาย วิวสวยนี่ ลำธารน้ำไหลพี่น้องจ๋า เห็นบ่ เป็นน้ำ เป็นแม่น้ำ ไม่ใช่ เป็นลำธารอะพี่น้องจ๋า สวยเนาะ โอ้ย ดูวิวสิ ดูเขามันมาชนกันตรงนั้น สวยมากเลย เขามาบรรจบกันพี่น้อง เห็นบ่ เป็นเหลื่อม เป็นเหลื่อม นี่คือที่ที่เราหาเห็ดกันนะพี่น้อง หม่องเนี่ย พี่กัลยาอยู่แถวนี้ล่ะ ข่อยย่างออกมาในป่าเนี่ย ข่อยย่างออกมา อันนั้นก็คือสะพานเนาะ สะพานทางรถไฟพี่น้องจ๋า รถเนาะ เราจอดรถไว้ตรงเนี้ย แล้วเราก็เดินข้ามสะพาน แล้วก็เดินอ้อมขึ้นมาพี่น้องจ๋า เบิ่งวิวกว้างๆ ป๊าด งามดอก ต้นไม้แดงเต็มป่าพี่น้อง ว้าว พี่น้อง ว้าว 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 ทางใดก็ว้าว ว้าว พี่น้อง สวยอีหลี